เข้ามาแล้วนะครับ Toyota Camry โฉม All New นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะ คันนี้สีขาวมุกนะฮะ คันนี้ภายในเป็นภายในสีดำนะครับ ไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นโลนะครับ คันนี้เสนอขายที่ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นตัว All New แล้วนะฮะโฉมปัจจุบันแล้วนะครับสำหรับ แฟนคลับสาวกนะครับ Toyota Camry นะใครชอบถูกใจก็ติดต่อนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะฮะ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า นะฮะ นี่เลยสีขาวมุกนะฮะ ไมล์แสนห้านะครับ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจเข้ามาดูรถที่บริษัทคออโต้ได้เลย นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ จี นะครับ นี่เลยเข้ามาแล้วนะครับ ใครจองก่อนได้ก่อนนะฮะ ตัดสินใจก่อนก็มีโอกาสเป็นเจ้าของก่อนนะครับ Toyota Camry ปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สองจุดศูนย์ จี ไมล์แสนห้าภายในสีดำ